งั้นถ้าเกิดอีกสักคำถามหนึ่งคือ แล้วถ้าเกิดตกผลึกจริงๆอะครับพี่หนุ่มว่า
ครับ
แล้วปีเนี้ยแต่ละปีมันก็จะมีบทเรียนมันมี lesson learn ของเราเนาะ
เออ
ปี หกสามสำหรับพี่หนุ่มเองอะในในตัวเรื่องการเงินของพี่หนุ่มอะครับพี่หนุ่มได้ได้ได้มุมมองได้บทเรียนอะไรเพิ่มเติมจากไอ้เจ้าวิกฤตครั้งนี้เพิ่มเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ พี่ว่ามันอาจจะเป็นผลสืบเนื่องจากปี สี่สิบ ด้วย
ครับ
คือตั้งแต่ปี สี่สิบ เราเจอปัญหาแล้วเราผ่านพ้นมันมาได้เนี่ย
ครับ
พี่รู้สึกว่าพี่พยายามใช้ชีวิตทุกปีเหมือนจะเกิดวิกฤตในปีหน้าเสมอ
อืม
ถูกไหมคือถ้าเราอยากจะเป็นคนที่การเงินดีกว่าคนอื่น เป็นคนที่การเงินยอดเยี่ยมเราต้องไม่เราต้องไม่อยู่เขาเรียกอยู่ในมวลเหมือนคนทั่วไป
อืม อืม
คนทั่วไปคือยังไง วันที่ดีอ้าวเราก็ดีใจหายเลยใช้แบบไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลอะไรเลยแล้ววันวิกฤตเราก็เหนื่อยเราก็ร้องถูกไหมเจ็บปวดเหลือเกินทำไมปีนี้มันแย่จังถูกไหม
อืม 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 อ่าฮะ
อ่าจากนั้นพอทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเอาแล้วละเรากลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม
อ่า
วิกฤตอีกแล้วทำไมเป็นอย่างนี้เล่าถูกไหมเพราะฉะนั้น
อ่า
จุดที่สังเกตจากตัวเองและสังเกตจากคนรอบข้างที่ชีวิตการเงินดีเนี่ยเขาจะระวังตัวอยู่ทุกปีเหมือนกับว่าเตรียมไว้เลยว่าปีหน้ามาอีก
อืม
เออจะไม่มาจำว่าเดี๋ยวทุกสิบปีมันจะมีมามามาเขาเรียกว่าเออการใช้จ่ายการดูแลตัวเองการเผื่อเหลือเผื่อขาดการระแวดระวังอะไรต่างๆเนี่ยพี่ว่า
อืม
มันเป็นผลึกที่พี่ได้ชัดเจนว่าเออการใช้ชีวิตแบบนี้มันถูก
อืม
คือระวังไว้เถอะว่าเดี๋ยวมันจะมาเนอะแล้วมันไม่มีใครรู้นะฮะว่าโควิดจะจบท่าไหนด้วยนะ
อืม อืม
เอออันนี้ดูเหมือนยังไม่จบดีนะ
ใช่
นะฮะถ้าใครได้ฟังบิลเกตออกมาพูดนะฮะบิลเกตออกมาพูดว่า สหรัฐอเมริกาเตรียมพบกับพิษภัยโควิดที่เป็นของจริง
<laughs> นี่ยังไม่จริงอีกแล้วครับพี่
อ่า อ่าคนอย่างบิลเกตพูดเราต้องฟังเขาบ้างนะเออก็บอกเออทำไมว่าพี่ก็ไปเลยไปนั่งอ่านบทความเขาเขาบอกว่าที่ผ่านมาเราอยู่ในฤดูร้อน
ติดกันเป็นหลักล้านยังไม่จริง
ฤดูอะไรต่างๆเรายังติดกันขนาดเนี้ย
อ๋อ อ่า
แล้วสี่เดือนจากเนี้ยซึ่งมันเป็นหน้าหนาวอ่ะพวกเราจะแย่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการโอ้โหต้องคือเขาออกมาเตือนออกมาพูดแบบเนาะเพราะฉะนั้น
หนาว อ่า อ่า อือฮึ
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็ค้าขายกับเขานะ
อ่าใช่
เราส่งออกไปหาเขาเราให้เขามาเที่ยวบ้านเรานะ
ใช่ ใช่
เออเพราะฉะนั้นมันก็ยังสะเทือนเราอยู่อ่ะ
อืมอืม
เออเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกของการคิดว่า เนี่ย การใช้ชีวิต เหมือนกับทุกๆช่วงมันจะเป็นวิกฤตเนี่ยพี่ว่าอันนี้คือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดแล้ว
ดี อืม
นะที่ที่ปีนี้ถ้าเกิดว่าเอาตกผลึกแบบสำหรับตัวเอง
อืม
นี่คือหนึ่งข้อแต่ถ้าเกิดบอกว่าตกผลึกสำหรับ คนที่เป็นน้องๆนะครับหรือลูกศิษย์ลูกหาที่นั่งคุยกันก็บอกว่า
อืม เออเนี่ยว่าจะถามพอดีเลยว่า
เออ
แล้วถ้าเกิดจะเอาสักอันหนึ่งที่พี่หนุ่มตกผลึกได้ไป apply กับทุกคนเนาะเพราะว่าโจทย์ของพี่หนุ่มอาจจะไม่ไม่เหมือนกับโจทย์ของน้องๆพี่ๆเพื่อนๆใช่ไหมถ้าเกิดจะแบบเชื่อมโยงให้เขาได้ประโยชน์ด้วยเนี่ยพี่พี่หนุ่มคิดว่าอะไรที่น่าจะแบบฝากต่อได้
อ่า นะ พี่คิดว่ามันอาจจะมากกว่าหนึ่งข้อนะจะได้ลองจำๆกันไว้เพราะว่า
อ่ะได้เลยครับพี่ได้เลยครับได้เลย
พี่ว่าบทเรียนในปีสองพันยี่สิบเนี่ย ที่คนไทยควรจะได้ได้นึกถึงเรื่องการเงินนะครับก็คือหนึ่ง
ครับ
คือพี่ใช้คำนี้การวางแผนการเงินเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้
อีกทีนะครับการวางแผนการเงินเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้อ่ะ
เออคือคนไทยจะไม่วางแผนการเงินไม่ได้ครับ
อืม
นะแต่ว่าที่แย่หน่อยก็คือประเทศเรายังไม่ได้สอนเรื่องเงินกันนะฮะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นคนก็จะงงว่าไอ้วางแผนการเงินมันคืออะไรนะนะครับจริงๆเขียนไว้ในหนังสือด้วยประโยคนี้คือการวางแผนการเงินคือการมองชีวิตให้เห็นการเงินที่รออยู่ข้างหน้า ถูกไหม แล้วถอยกลับมาเตรียมการในปัจจุบัน
อืม
มนุษย์เรานะถ้าเกิดบอกว่าเราได้เงินทุกเดือนไปจนวันตายนะ เรามีกินมีใช้ทุกเดือนไปจนวันตายนะ
ก็ไม่ต้องวางแผนก็ได้
ไม่ต้องวางแผนก็ได้ แต่ทำไมเราต้องวางแผนเพราะว่าไอ้ตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อน
เออ ซื้อรถซื้อบ้าน
เออ
ป่วย
คือถ้าเราไม่ต้องซื้ออะไรนะเรากินใช้ประจำวันของเราอย่างเดียวเราไม่ต้องซื้อเราไม่ต้องจ่ายเงินที่เป็นเงินก้อนออกไปซื้อบ้านซื้อรถเจ็บป่วยเก็บเงินให้ลูกอะไรต่างๆถ้าเราไม่มีอะไรพวกนี้นะเราไม่ต้องวางแผน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องแบบนี้เข้ามาแล้วเรากินใช้มันหมดในแต่ละเดือนเนี่ยการวางแผนจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นการวางแผนเอาจริงๆง่ายเนาะ ก็คือการทำงบการเงินล่วงหน้าไปสักหกเดือนน่ะอันนี้อยากจะชวนคนไทยทั้งประเทศทำจังเลย นะฮะ ทำงบการเงินล่วงหน้าไปหกเดือนรายรับรายจ่ายที่เราคาดการที่สอนกันนะผิดนะฮะคือเรื่องทำบัญชี
ยังไงครับพี่
ทำมัน ทำบัญชีทำไมล่ะถ้าเรายังไม่รู้เลยว่าเราใช้ได้เท่าไหร่ ถูกไหมเดี๋ยวจบจากคุยกันวันนี้ปุ๊บลงไปเอ้ยหรือว่าเซ็นทรัลหน่อยดี แวะแบบเฉยๆนะไม่กะไม่กะซื้ออะไรเดินเพลินๆพอเดินปุ๊บบ้าชะมัดหนึ่งแถมหนึ่งก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะ
<laughs> แต่ของมันต้องมีไงพี่
ถูกไหม แต่แกเอาบัตรฉันไปเลยแล้วกัน เสร็จแล้วเรากลับบ้านแล้วเราไปทำอะไรฮะเราก็ไปจดเหรอว่าวันนี้ไม่น่าแวะเซ็นทรัลเลยหมดไปสี่พัน
<laughs>
นี่คือการทำบัญชี คือการบันทึกสิ่งที่เราทำไปแล้ว แต่เรากำลังพูดถึงการมองไปข้างหน้า
ว่าฉันใช้ได้เท่าไหร่กันแน่
ว่าฉันใช้ได้เท่าไหร่เออว่าฉันใช้ได้เท่าไหร่
เอ อ เออ เออ
เนอะมีอันนึงที่เขาแซวกันตลกดีเขาบอกว่า เวลาเราเห็นของ สองพัน อะลดราคาเหลือ หนึ่งพันสองร้อย อะนึกออกไหมเราจะตื่นเต้นเดี๋ยวบอก
มันคือของของเรา
อ่าแล้วโพสใส่ด้วยนะคิดดูแล้วกันของ สองพัน นะได้ลดตั้งแปดร้อยนะครับมีเพื่อนมันมาตอบบอกว่าเปล่ามึงถูกโง่มันหลอกไป หนึ่งพันสองร้อย ก็ต่างหาก ถูกไหมอยู่ดีๆก็ต้องจ่าย หนึ่งพันสองร้อย ทั้งที่ไม่ต้องจ่ายก็ได้อะไรเงี้ยนะ
ก็ ก็อาจจะจริงก็อาจจะจริง
เออเพราะการวางแผนการเงินมันคืออย่างนี้ครับเอ่อชีวิตเรื่องของการเงินของคนเราในวันข้างหน้ามันจะมีความผกผันมีความผันผวนสูงมาก นะฮะถ้าไม่ใช่โควิดก็อาจจะมีเรื่องอื่นๆอีก
อืม
นะครับสมมุติถ้าตัดโควิดออกไปเนาะเราจะมีเรื่องหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องเราอย่าง เอ ไอ ก็มีโอกาสกระเทือนงานเราสูงนะ
อืม สูง
อ่าอะไรหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ชีวิตการเงินในในแบบไม่เตรียมตัวหรือไม่ได้เผื่อหรือไม่ได้มองไปข้างหน้าเนี่ยมันอาการมันจะคล้ายๆกับเราขับรถเข้าไปในที่มืดนะฮะ
เราไม่เปิดไฟ
แล้วทะลึ่งไม่เปิดไฟหน้าด้วย
อืม
เราจะรู้อีกทีเราก็ชนชนชนวิธีสังเกตนะครับว่าเราเป็นคนวางแผนการเงินไหมเราเป็นคนมีความรับผิดชอบทางการเงินหรือเปล่าเวลามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับชีวิตเราอะผลกระทบทางการเงิน เราใช้คำว่าซวยหรือเปล่า โลกการเงินน่ะไม่มีคำว่าซวย
อืม
คนวางแผนการเงินจะไม่เคยใช้คำว่าซวยเลย ยกตัวอย่างเช่นแปะ
ครับ
มีใครไม่รู้บ้างว่าเราขับรถในท้องถนนเนี่ยมีโอกาสเกิดเจออุบัติเหตุทุกคนมีหมด ถูกไหมแต่ถ้าคนที่เขาคิดเรื่องการเงินไว้คือบอกแล้วเขาจะโปรเทคเรื่องนั้นยังไง
อืมซื้อประกันดีไหมว่าไป
อ่าอ่าขับรถปลอดภัยหน่อยเรามาระวังหน่อยก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วเราพามประกันไว้บ้างหรือเปล่า
อืม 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 อืมชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งว่าไป
ถูกไหม อ่าอ่าอันนี้คือมันไม่ซวยฮะคือไอ้ขับรถชนอะซวยแต่เรื่องเงินเราจัดการได้เราไม่ซวยเรื่องเงิน
อืม ควบคุมความเสี่ยงซะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องที่เห็นเลยว่าถ้าเราไม่วางแผนการเงินกันเราไม่สอนเรื่องวางแผนการเงินกันอย่างจริงจังเราก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืมอันนี้คืออันที่หนึ่งที่พี่หนุ่มอยากบอกเนาะอ่ะอันที่สองมีไหมครับ
อันที่หนึ่ง นะอันที่สองก็คือ เอ่อคนไทยจะต้องเข้าใจคำคำหนึ่งให้ชัดๆเลยคือคำว่าสภาพคล่อง
สภาพคล่องนะครับ
จำคำนี้ไว้เลยว่าทุกจังหวะที่ยังมีลมหายใจอยู่ อย่าทำให้ตัวเองขาดสภาพคล่อง
อืม ผมว่าตอนนี้ในห้องนี้หลายๆคนรู้จักสภาพคล่องดีฝั่งนู้นก็น่าจะมีแต่ผมก็เชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่ยังแบบเพิ่งจะได้ยินคำนี้คำแรกให้พี่หนุ่มช่วยขยายความคำว่าสภาพคล่องนิดนึง
อ่า ครับ เอาแปลเป็นไทยนะเปิดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน
ได้เลยพี่เต็มที่เลยครับ
มีกินมีใช้มีเหลือเก็บ
อีกทีครับพี่
มีกินมีใช้มีเหลือเก็บถ้ามีกินมีใช้หมดพอดีไม่เรียกว่าคล่องฮะ
อืม
ต้องมีเหลือเก็บนะฮะแล้วก็ถ้าอย่างให้ดีๆคือเก็บอย่างแย่ๆต้อง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
เดี๋ยวนี้อาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปต้องยี่สิบสามสิบ
เออเอานี่คือพี่ถึงขีดเส้นใต้ว่าแย่ๆ
อ่าโอเคใช่
เนาะ เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับคือคำว่าสภาพคล่องเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่เรานึกถึงตลอดเวลาถ้าเราจะเป็นคนที่บริหารจัดการเงินให้ดีวันนี้ การเงินดีมีกินมีใช้มีเหลือเก็บเกิดเนาะแฟนลบเล้านั่งรถไฟฟ้ามันใช่เหรอโน่มามันไม่ใช่เราอ่ะโน่มาแล้วไปนั่งป่าปนเสี่ยงโควิดถูกไหมเราซื้อรถดีกว่าติดกันสองคนอะไรเงี้ยนะ ถูกไหมชีวิตเรากำลังอยู่เฉยๆอยู่คล่องๆอยู่แฟนสะกิดถูกไหมเออร้อนอ่ะ
ขัดเลยขัดเลย
เออปุ๊บอ่ะเราก็ต้องมานั่งดูตัวเลขไงนั่งดูตัวเลขว่าใช้สินเชื่อไม่ผิดนะผมเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่อยากจะสอนว่าอย่าเป็นหนี้อ่ะ
อืม
เนาะเพราะว่า น้องสักกี่คนเนาะทำงานสิบปีแล้วซื้อบ้านได้ด้วยเงินสดมีไหม
มีไหมครับ
อายุยี่สิบทำงานถึงสามสิบแล้วซื้อบ้านด้วยเงินสดได้ไม่น่าจะธรรมดานะพ่อแม่ต้องมีทุนพอสมควร
อืม
แต่ถ้าเราเป็นคนสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเองเนาะ
อืม
ผมรับประกันว่าเราต้องใช้สินเชื่อไม่งั้นการใช้สินเชื่อไม่ได้ผิดอะไรแต่โจทย์คือ พอเราจะใช้สินเชื่อปุ๊บอ่าเคยเช่าบ้านอยู่นะ หกพัน
อืม
กำลังจะผ่อน หมื่นสองพัน นะไม่ได้ผิดอะไรครับถามตัวเองหน่อย หมื่นสองพัน ไหวไหม
อืม
ถูกไหมฮะอย่ามาพูดประมาณว่าโอ๊ยกัดฟันหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะได้กัดลิ้นกัดปากด้วย
<laughs> ปากเปิกแตกหมด
นะฮะสามสิบปีอ่ะสามสิบปีเออเพราะฉะนั้นทุกจังหวะให้เราคิดถึงเรื่องสภาพคล่องจะตัดสินใจมองไปข้างหน้าว่าสภาพคล่องเรามันจะกระเทือนหรือเปล่า
<laughs> อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสภาพคล่องเราดีเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเลยนะการเงินเราจะเย็นฮะ
ชอบคำนี้จังเลยการเงินเย็นนะครับ
เนาะ เย็นนะครับอันนี้เอามาจากท่านพุทธทาส
สาธุครับพี่ครับ
ชีวิตที่มีความสุขคือมันเย็นน่ะรวยหรือเปล่าไม่รู้แต่เราไม่ได้เดือดร้อนแล้วเราก็ไม่พยายามทำตัวเองให้เดือดร้อน
เออ เออ
การตัดสินใจของเราทุกอย่างก็คิดไปข้างหน้าแล้วก็ไม่พยายามทำให้ตัวเองเรานะมีความเสี่ยงที่จะเดือดร้อนเย็นนะฮะนะครับก็ปรับแอร์เยอะๆหน่อยนะครับอยู่บ้าน
<laughs> อันนี้คือเรื่องที่สองมีอีกไหมครับพี่
อ่าเรื่องที่สองคือเรื่องสภาพคล่อง
ครับ
นะครับเรื่องที่สามครับที่อยากจะให้ ถือว่าเป็น เงินออมก้อนสำคัญเลยแล้วกันเพราะว่ามีหลายคนพอเราเก็บออมได้เราก็จะไปคิดถึงเรื่องการลงทุน
อืม
แต่ใจพี่เวลาพี่สอนตลอดเวลาพี่บอกว่าเป้าหมายแรกของการออมทุกคนนะครับ เก็บเงินสำรองให้ได้สัก สามถึงหก เดือนเป็นอย่างน้อย
คำถามตอนนี้หลายคนจะรู้สึกว่าพี่หนุ่มครับ สามถึงหก เดือนตอนนี้ยังพออยู่ไหมครับพี่
เอ อนะฮะสามถึงหกเดือนพอไหมอันนี้พี่ไปดูจากช่วงโควิดที่ผ่านมา
ครับ
นะครับเล่าเรื่องน่ารักน่ารักเรื่องหนึ่งก่อน
ได้เลยครับ
มีนาคม ลูกศิษย์คนหนึ่งตกงานบริษัทเล y off ส่งข้อความมาเลยโค้ช ผมเป็นลูกศิษย์โค้ชครับแล้วยังไงฮะผมโดนเล y off เฮ้ย เป็นแล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่าไม่มีปัญหาครับเพราะผมมีเงินสำรองหกเดือน
สุดยอด่
นี สุดยอดเอ้ยเจ๋ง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 เห็นไหมเงินสำรองมันสำคัญเราพูดกันจบไว้แค่นี้
ครับ
กันยายนส่งข้อความมาโค้ชครับ จำผมได้ไหมครับ เราคือใครที่ตกงานมีนาแล้วมีเงินสำรองหกเดือนเอาจำได้จำได้แล้วเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่ได้งานเลยครับและเงินสำรองจะหมดแล้ว
โอ้
ก็เลยถามเขาบอกว่าแล้วหกเดือนที่ผ่านมาทำอะไร อ้าว ต้องทำอะไรด้วยเหรอครับก็ผมมีเงินสำรองแล้วไงครับ คือ ที่แปะถามว่าพอไหมเนี่ยไอ้คำว่าเงินสำรองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพอเราเกิดเรื่องร้ายๆแล้วก็เอาเงินสำรองมากินแล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วก็รอสายลมแห่งโชคชะตาจะพัดงานใหม่ๆเข้ามา ความหมายก็คือมันเป็นตัวช่วยทำให้เราจัดการกับรายจ่ายโดยที่เราไม่เครียด ในช่วงหกเดือน
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้โห แต่ตั้งแต่วันที่โดนเลย์ออฟขอไอ้น้องปั่นเลยปั่นเลยหาต้องหาต้องลุยนะเพราะฉะนั้นเราเห็นเลยว่าถ้าเป็นคนอื่นๆที่เขารู้ตัวนะมันตกงานรายได้หายไปประมาณนึงแล้วเขารีบวิ่งหาหรือแม้กระทั่งหางานเสริม
หาหน่อยวิ่งหาหน่อยเออเออ อืม
พี่ยังเห็นตัวเลขอยู่ว่าหกเดือนพอครับ
โอเค
หกเดือนยังพอเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเย็นใจแบบไอ้น้องคนนั้นก็พอ
อืม
นะฮะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออันที่สามนะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปลงทุนอะไรใหญ่โตขอนี้ก่อน
เอาว่าให้มีเสบียงสำรองตามหลักของ Money Fitness เนาะพวกเรายังพอได้เนาะใช่ไหมครับสภาพคล่องดีปลอดหนี้
ครับ เออ ครับ จน
จนพร้อมชน ความเสี่ยงมีเสบียง
ความเสี่ยงเบี้ยงสำรอง
สำรองสอดคล้องเกณฑ์ภาษีบั้นปลายมี
เกณฑ์ภาษี ทุนเกษียณ
โอ้เสียงดังมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับโอเค
นะฮะ โค้ชตอบเองเลยนะฮะนะนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น มันไม่รวยหรอกครับการเก็บเงินสำรองในเบื้องต้นนะนะครับแต่ว่าเราอาจจะเก็บเงินสำรองควบคู่ไปกับการลงทุนก็ได้นี่เราทำขนานกันไปก็ได้
อืม อืม
แต่อย่าให้เราไม่มีตะกร้านี้เลยนะมันมันเสียของมันน่าเสียดาย
อืม โอเคอันนี้สามอันแล้วพี่หนุ่มมีเพิ่มอีกไหมครับ
อ่า อันที่สี่ครับ
ครับ
ยังเชื่อเสมอนะครับเพราะว่า ชีวิตพี่เริ่มต้นเรื่องความรู้การเงินตอนที่เกิดวิกฤต แล้วพี่ก็รู้สึกนะแล้วก็เห็นมาสองครั้งแล้วว่าหลังวิกฤตในช่วงสองปีหลังวิกฤต มันมักจะเป็นช่วงเวลาที่คนขยันตั้งใจไม่ว่าจะขยันทำมาหากินหรือเข้ามาศึกษาเรื่องการลงทุนจริงจังจะเป็นช่วงโอกาสที่เขาใช้จังหวะนี้พลิกชีวิตไปทางบวกแบบแรงๆได้เลย
อืม
คือคำว่าวิกฤตมีโอกาสเนี่ยเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงนะครับเชื่อว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนหลายๆคนได้ตกขบวนไปเรียบร้อยแล้วถูกไหม <coughs> รู้สึกว่ามันวิ่งไปเร็วจังเลยถูกไหมแต่จริงๆมันจะวิ่งไม่จริงหรอกครับเนาะเอ่อหลายๆตัวมันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นตลาดหุ้นมันจะไปเร็วกว่าที่เราคาดการไว้ของจริงเสมอ
อือฮึ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นแต่ว่าอยากให้เราจับจ้องโอกาสแบบตอนนี้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นในมุมนึงนะพูดไปแล้วเหมือนคนไม่ไม่ดีไม่น่ารักเลยคือเมื่อไหร่ที่เกิดวิกฤตปุ๊บเนี่ย นะเราก็แอบยิ้มมุมปากนิดนึงว่า อืมมันเป็นจังหวะที่เราจะเปลี่ยนนะจะชิฟขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยถ้าเราเตรียมพร้อมถ้าบางคนบอกโอ้ไม่ครับโค้ชวิกฤตคราวนี้ผมหนักมากเลยก็เหมือนกับผมปีสี่สิบดังนั้นรอบหน้าถูกไหมเรามีเวลาเตรียมตัวที่จะพัฒนาการเงินอะไรของเรานะครับหรือแม้กระทั่งรอบนี้เราก็หาโอกาสที่จะสร้างอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อีกเยอะแยะเลย
อืม อืม
มันมีโอกาสที่สูงมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เราลองมองหาโอกาสอย่าบ่นเหมือนคนอื่น
อืม
ใช้คำว่าคนอื่นเลยเพราะว่าคนบ่นเยอะมากถูกไหมเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีผมอยู่ท่ามกลางคนที่การเงินดีผมไม่เคยได้ยินพวกเขาบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดี
อันนี้จริงนะครับอันนี้จริง
พวกเขาจะนั่งล้อมวงคุยกันว่าเราจะทำอะไร
ใช่
เราจะทำอะไรดีกับสภาวะการแบบนี้คนเรามันไม่เหมือนกันจริงๆไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นการตั้งคำถามในหัวเราการแวดล้อมตัวเราด้วยคนที่นะคิดแบบเดียวกับเราอ่ะนั่นนะคือชีวิตเราเลย ถูกไหมอ่าถ้านั่งล้อมวงกันแล้วก็แบบบ่นเนาะแย่แย่แย่อะไรก็แย่นะครับจริงๆเราอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้เราจะมีช่องทางอยู่ด้วยก็ได้นะแต่อุปทานหมู่ไปเลยว่าเราแย่นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าปีสองปีนี้มีโอกาสมาก
ที่จะพลิกตัวเอง
ที่จะพลิกตัวเองนะครับส่วนหนึ่งอาจจะมาจากคนบางคนที่เขายอมแพ้ไปแล้วก็ได้นะแต่เราไม่ยอมแพ้นะครับเราก็จะมีโอกาส จะพูดประโยคนึงในทุกๆสัมมนาในช่วงวิกฤตนี้เสมอครับ ผมมั่นใจว่าอีกห้าปีจะเป็นตัวที่แสดงผลทั้งหมดว่าวิธีคิดวันนี้เราคิดอะไร
อืม
ผมมั่นใจฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนึกภาพตามเนาะผมเกิดวิกฤตปี สี่สิบ ผ่านพ้นชีวิตแล้วผ่านพ้นปัญหามานะครับวันหนึ่งผมไปบรรยายใหญ่ที่พารากอนสยามพารากอน
อืม
แล้วเจอคนคนหนึ่งเขาเดินเข้ามาทักฮะเขาเดินเข้ามาทักผมเขาบอกว่า พี่หนุ่มจำผมได้ไหมบอกอืมขออภัยจำไม่ได้จริงๆนะครับเราเคยเจอกันที่ไหน ปรากฏว่าผมกับเขาเนี่ยเคยเจอกันนะครับตั้งแต่เราไปเป็นลูกหนี้เข้าไปเจรจาหนี้ด้วยกัน ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
คือเขาก็เป็นหนี้พี่ก็ตอนนั้นก็ยังมีหนี้อยู่
ใช่
แล้วก็ไปคุยนั่งข้างๆกันไปเคลียร์
สินเชื่อเขาเรียกลูกหนี้ผู้มีปัญหา ปรับโครงสร้างหนี้ครั้งที่สองที่สามมานั่ง
อ่า
แล้วก็เราก็นั่งเรียงต่อกัน ก็หันไปคุยก็เห็นก็เขาเด็กกว่าเรานิดนึงก็นั่งคุยไปโดนไปโดนตัวไหนมาอะไรเงี้ยนะ
อ่า
เออทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้ล่ะเฮ้ออะไรก็นั่งคุยกันไปนะฮะ
<laughs> อ่าฮะอ่า
เออเราก็บอกว่าคลับคล้ายคลับคาแต่ก็จำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเขามาวันนี้เขาบอกว่าเออเขาเชื่อแล้ว นะฮะเขาเชื่อแล้วว่าคนคิดไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันจริงๆพี่หนี้เยอะกว่าผมอีกอะ ผมยังเหมือนเดิมอยู่เลยพี่ ก็ให้กำลังใจเขาไปเพราะฉะนั้นห้าปีต่อจากนี้มันเริ่มจากปีนี้แหละเนาะเราคิดยังไง นะครับแล้วเรามาดูกันนะว่าอีกห้าปีข้างหน้าเราเป็นคนคนไหนระหว่างคนที่บอกว่าดูสิผ่านโควิดมาห้าปีแล้วยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแล้วก็นั่งล้อมวงกับเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน แลกเปลี่ยนนะไหมเจ็บแค่ไหนอู้เจ็บกว่าเราอีกเนาะจับมืออย่างเงี้ย กับอีกคนนึงบอกว่าต้องขอบคุณวิกฤตโควิดปีหกสาม ที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ แล้วกลายมาเป็นตัวผมในวันนี้
อืม
เราเลือกได้ นะอีกห้าปีมาบอกผมแล้วกันว่าเราพูดยังไง นะ
ผมชอบประโยคนี้มากเลยครับช่วยปรบมือให้ พี่หนุ่มเขาหน่อยนะครับ
อืม
ผมมีหนึ่งเรื่องที่อยากจะแชร์เหมือนกันคือเวลาผมไปบรรยายเนาะงานหลักๆผมก็คือวิทยากรเนี่ยครับ เวลาหลักสูตรที่ผมบรรยายบ่อยมากในปีนี้คือเรื่องการแก้ปัญหา ในห้องนี้มีใครบ้างหรือว่าทางไลฟ์เองก็ได้นะครับว่า เราไม่เคยเจอปัญหาเลยชีวิตนี้มีใครไม่เคยเจอปัญหาบ้างไหมครับ
อือหือทำบุญด้วยอะไรเนี่ย
<laughs> ใครทุกวันต้องเจอปัญหาเราหนีไม่พ้นช่วยชูมือนิดนึงได้ไหมครับ คือ เราอะเลือกไม่ได้หรอกว่าเราจะเจอหรือไม่เจอเพราะว่าจริงๆถ้าในการทำงานเราก็คือเขาจ้างเรามาเพื่อมาแก้ปัญหาถูกต้องไหมครับใช่ป่ะแล้วก็เชื่อผมเชื่อเหมือนผมว่ายิ่งหน้าที่การงานสูงขึ้นเท่าไหร่เราก็เลือกไม่ได้ด้วยว่าไอ้ปัญหาที่เราอยากจะเจอหรือเราจะต้องเจอเนี่ยมันเป็นงานที่เราอยากจะทำหรือเปล่าเนาะเพราะว่าด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบเนาะผมก็จะบอกคนในห้องอบรมเสมอว่าแม้ว่าเราจะเลือกไม่ได้ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรแต่เราเลือกได้ว่าเราอะจะรู้สึกยังไงกับมันเราจะรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือสิ่งที่มันแย่แล้วทำให้ให้ชีวิตเรามันแย่ลงอะแล้วเราก็เลือกเชื่อไปเนาะคือมันเลือกได้อะครับก็อยู่ที่ว่าเราเลือกอะไรสิ่งที่พี่หนุ่มพูดอะผมว่าจริงผมวันนี้บังเอิญมากเลยนะครับแล้วเล่าให้พี่หนุ่มฟังนิดนึงเล่มที่แล้วที่เปิดตัวกับพี่ชัย I am the best เกี่ยวกับหลักหลักสูตรการแก้ปัญหาเนี่ยก็วันนี้พอดีแล้วมันก็เด้งขึ้นมาใน Facebook แล้วผมก็พบว่าเออเฮ้ยเนี่ยถ้าเราเลือกที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา Facebook มันก็เตือนเราได้เนาะวันนี้สิ่งที่เชิญชวนนะครับทางฝั่งที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยก็เหมือนกันก็คือเนี่ยเดี๋ยววันนี้ลองโพสอะไรดูก็ได้นึกออกไหมแล้วเดี๋ยวพอครบปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมามันก็ได้เตือนเราว่าเออเฮ้ยหนึ่งปีผ่านไปอ่ะฉันเป็นคนที่ดีขึ้นหรือฉันยังอยู่ที่เดิมอยู่นึกออกไหมเอออย่างวันนี้ผมก็แชร์เลยบอกโหย มันทรงพลังมากเลยเนี่ยแบบมันบังเอิญได้ยังไงว่าแบบ สิบเก้า เหมือนกันเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่เราเลือกอะครับวันนี้เดี๋ยวเชิญชวนเนาะหลังจากเลิกแล้วก็ปักหมุดเลยครับพิมพ์ความรู้สึกหรือสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ลงไปในเฟซตัวเองเดี๋ยวสักพักหนึ่งปีหนึ่งก็เด้งขึ้นมาให้เราดูคอยเช็คทำครบ ห้า ปีมันเด้งขึ้นมาครบ ห้า ครั้งก็ลองดูกันด้วยว่า
อ่า
เราเป็นอย่างที่หนุ่มพี่หนุ่มบอกไหมเสร็จแล้วเราก็แฮชแท็ก money coach ไปเลยพี่ครับนะหนูทำได้แล้วนึกออกไหมครับ
นั่นไง นั่นไง ท่วมเลยท่วมเลยแฮชแท็กท่วมเลย
<laughs> พลักทลายหวังว่าในห้องนี้ทุกคนน่าจะได้แบบว่าทำให้พี่หนุ่มก็ได้รู้สึกดีใจเนาะที่เราได้มาเจอกันเนาะโอเค
ครับ เออ